คนบางคนไม่ได้โดดเด่นในฝูงชนตั้งแต่แรกเห็น แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้คุณอยากมองซ้ำ อยากฟังเขาพูดต่อ หรือรู้จักให้มากขึ้น ทั้งที่ภายนอกดูธรรมดาอย่างที่สุด ความน่าดึงดูดแบบนี้ไม่ได้มาจากเครื่องสำอางราคาแพง หรือภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้น แต่มาจากพลังทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในวิธีคิด ท่าที และพลังงานที่เขาส่งออกมาโดยไม่รู้ตัว นี่คือเสน่ห์แบบเงียบแต่ชัด ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนพิเศษในสายตาคนรอบข้าง การมีบุคลิกที่ไม่หวือหวาอะไร แต่กลับทำให้คนรอบข้างอยากอยู่ใกล้ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เสน่ห์แบบนี้ในเชิงจิตวิทยา มักเกิดจากการผสมผสานระหว่างความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง กับทัศนคติที่ส่งพลังบวกโดยไม่ต้องปรุงแต่ง หนึ่ง พลังของความจริงใจ คนที่ดูธรรมดาแต่มีเสน่ห์มักเป็นคนที่ไม่เสแสร้ง พูดและทำสอดคล้องกัน ความจริงใจทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ด้วย และเชื่อได้ว่าเขาไม่ได้ซ่อนเจตนาลึกๆไว้เบื้องหลัง หลายคนเข้าใจว่าเสน่ห์คือการดูดีจนสะดุดตา การพูดจาน่าฟัง หรือการมีบุคลิกโดดเด่น แต่ในความเป็นจริง เสน่ห์ที่ยืนยาวและลึกซึ้งกว่านั้น กลับมาจากสิ่งที่ไม่ต้องแต่งเติม ความจริงใจ ความจริงใจเป็นเหมือนคลื่นความถี่ที่หัวใจของมนุษย์ ตรวจจับได้โดยอัตโนมัติ เราไม่อาจเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันได้ทันทีจากน้ำเสียง แววตา และวิธีที่อีกฝ่ายปฏิบัติกับเรา ความจริงใจเท่ากับสัญญาณความปลอดภัยทางอารมณ์ มนุษย์เรามีระบบประเมินคนแบบอัตโนมัติ สมองส่วนอะมิกดาลาทำหน้าที่ตรวจจับภัยคุกคาม เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่ไม่เสแสร้ง สมองจะรับรู้ว่าปลอดภัย เรารู้สึกไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนตัดสิน กล้าที่จะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนจริงใจมักเป็นที่ปรึกษา หรือเพื่อนที่เราไว้ใจที่สุด แม้เขาจะไม่ใช่คนที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มก็ตาม ความน่าเชื่อถือที่สร้างจากความตรงไปตรงมา ในจิตวิทยาสังคม trustworthiness คือรากฐานของทุกความสัมพันธ์ คนที่จริงใจจะพูดตามสิ่งที่คิด ไม่บิดเบือนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แม้คำพูดของเขาอาจไม่ถูกใจเสมอ แต่เรามักรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็พูดความจริง สิ่งนี้ต่างจากการพูดเอาใจ เพราะความจริงใจจะสร้างความไว้วางใจในระยะยาว ในขณะที่การเสแสร้งสร้างได้แค่ความประทับใจระยะสั้น ความเป็นมนุษย์ที่เชื่อมใจคน ความจริงใจทำให้เรารู้สึกว่าอีกฝ่ายเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียงบทบาทสวยหรูที่ถูกจัดฉาก คนแบบนี้จะกล้าแสดงข้อบกพร่องของตัวเองให้เห็นบ้าง และนั่นทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกใกล้ชิด ความถ่อมตนเท่ากับเสน่ห์ที่ทำให้คนอยู่ใกล้สบาย ความจริงใจมักมาพร้อมความถ่อมตนหรือ humility คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องโชว์ความเก่งตลอดเวลา และไม่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกด้อยค่า อยู่ด้วยแล้วไม่ต้องแข่งกัน ไม่มีแรงกดดันให้ต้องสมบูรณ์แบบ บรรยากาศการสนทนาผ่อนคลาย นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขามีเพื่อนแท้มากกว่าคนที่สร้างภาพว่าเหนือกว่าตลอดเวลา พลังเงียบของความจริงใจ เสน่ห์จากความจริงใจไม่เหมือนเสน่ห์จากรูปลักษณ์หรือความสำเร็จที่เห็นได้ทันที แต่มันค่อยๆ ซึมลึกเข้าสู่ใจคน เหมือนน้ำซึมเข้าสู่ดิน มันทำให้คนอยากกลับมาหา ทำให้ชื่อของเขาเป็นตัวเลือกแรก เมื่อคิดถึงคนที่ไว้ใจได้ และแม้เวลาผ่านไป ความรู้สึกดีๆ ก็ยังคงอยู่ ทำไมคนจริงใจถึงน่าดึงดูดแม้ไม่หวือหวา งานวิจัยด้านจิตวิทยามนุษย์ชี้ว่า ความสัมพันธ์ที่ทำให้คนรู้สึกผูกพันที่สุด ไม่ได้มาจากความตื่นเต้นชั่วคราว แต่เกิดจากความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และเป็นตัวเองได้เต็มที่ ซึ่งความจริงใจเป็นตัวกระตุ้นหลักของสิ่งเหล่านี้ ดังนั้น ความจริงใจเป็นเหมือนแสงอ่อนๆ ที่ไม่ได้สว่างจ้าจนสะดุดตา แต่ให้ความอบอุ่นอย่างต่อเนื่อง คนธรรมดาที่มีความจริงใจ จึงมีพลังดึงดูดในแบบที่ยืนยาวและยากจะลืม เพราะมันเชื่อมต่อได้ทั้งสมองและหัวใจของคนรอบข้าง ความจริงใจทำงานแบบสนามพลัง นักจิตวิทยาบางท่านเรียกว่า emotional field effect หมายถึงบรรยากาศทางอารมณ์ที่คนหนึ่งสร้างรอบตัว
คนจริงใจจะสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ไม่กดดัน คำพูดไม่จำเป็นต้องสวยหรู แต่เรารู้สึกว่ามันมาจากใจ สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างลดการป้องกันตัว และกล้าเปิดใจมากขึ้น ความจริงใจในคนที่ดูธรรมดา คนที่ดูธรรมดาไม่ได้ใช้รูปลักษณ์เป็นจุดขาย จึงมักมีการสื่อสารและพลังดึงดูดมาจากภายใน ใช้น้ำเสียงและสายตาที่อบอุ่น ไม่แข่งกันโดดเด่น ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง ผลคือ คนจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้และเป็นตัวเองได้ ซึ่งในเชิงจิตวิทยา คือหนึ่งในความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ Basic Psychological Needs Self-Determination Theory วิธีฝึกความจริงใจให้เป็นเสน่ห์ ฟังอย่างตั้งใจ เพราะการฟังโดยไม่ตัดสิน คือสัญลักษณ์ของความจริงใจ พูดสิ่งที่คิด แต่ด้วยความเคารพ ตรงไปตรงมาไม่ใช่การพูดทำร้ายใจ สอดคล้องระหว่างคำพูดกับการกระทำเพื่อให้คนเห็นว่าคุณเชื่อถือได้ ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง การกล้าแสดงความไม่สมบูรณ์แบบ คือสิ่งที่ทำให้คุณน่าเข้าหา ฉะนั้น ความจริงใจคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เพราะมันไม่อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่การเป็นตัวเองในแบบที่ไม่ทำร้ายใคร คนที่ดูธรรมดาแต่จริงใจ มักมีพื้นที่ในใจคนรอบข้างโดยไม่ต้องขอ เพราะสมองและหัวใจของมนุษย์ ต่างปรารถนาความสัมพันธ์ที่มั่นคง ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความไว้วางใจ ความสบายใจที่ส่งต่อให้คนอื่น บางครั้งเราดึงดูดใครได้ไม่ใช่เพราะเราน่าสนใจ แต่เพราะเราทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง คนที่มีพลังนี้มักฟังอย่างตั้งใจ ไม่รีบตัดสิน และยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น เสน่ห์ไม่ได้อยู่แค่ในใบหน้า บุคลิก หรือความสำเร็จ แต่ยังอยู่ในพลังบวกที่เราส่งต่อให้คนรอบตัว บางคนไม่ใช่คนที่แต่งตัวหรูหรา ไม่ใช่คนพูดเก่ง หรือมีชื่อเสียง แต่กลับทำให้คนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก และนี่คือสิ่งที่ในมุมมองจิตวิทยาถือว่าเป็นพลังดึงดูดที่ยั่งยืนที่สุด ความสบายใจเริ่มจากการไม่ตัดสิน คนธรรมดาที่น่าดึงดูดมักมีท่าทีเปิดกว้าง รับฟังโดยไม่รีบตีความหรือวิจารณ์ทันที ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเป็นตัวเองได้ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า psychological safety หรือความปลอดภัยทางจิตใจ เมื่อคนรู้สึกปลอดภัย เขาจะลดการป้องกันตัวเองและเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ใช้ภาษากายที่อบอุ่น แม้ไม่พูดมาก แต่ท่าทางเล็กๆ เช่นการสบตาอย่างเป็นมิตร น้ำเสียงนุ่ม หรือการพยักหน้าเมื่อฟัง ก็เป็นสัญญาณว่าฉันสนใจในสิ่งที่คุณพูด สิ่งเหล่านี้กระตุ้นให้สมองอีกฝ่ายหลั่งออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ ผลคือเขาจะรู้สึกผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว ไม่พยายามเหนือกว่าใคร คนที่ทำให้เราสบายใจมักไม่ได้พยายามแข่งขันหรือแสดงความเหนือกว่าอยู่ตลอดเวลา เขาให้พื้นที่กับคนอื่นได้เปล่งประกาย และไม่ลดคุณค่าของใคร จิตวิทยาการสื่อสารเรียกสิ่งนี้ว่า egalitarian communication การสื่อสารอย่างเท่าเทียม มีความมั่นคงทางอารมณ์ ความสงบของคนหนึ่งสามารถส่งต่อไปยังคนรอบตัวได้ เหมือนน้ำที่นิ่งทำให้ภาพสะท้อนชัดขึ้น คนที่อารมณ์ไม่หวือหวาเกินไป มีท่าทีมั่นคงจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นคงตาม จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า emotional contagion หรือการแพร่กระจายของอารมณ์ ฟังมากกว่าพูด แต่ฟังอย่างมีคุณภาพ การฟังไม่ใช่แค่เงียบ แต่คือการตั้งใจเข้าใจความหมายและความรู้สึกเบื้องหลังคำพูด ผู้คนมักจะรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ เมื่อมีคนฟังอย่างแท้จริง ความรู้สึกนี้จะเชื่อมโยงกับความสบายใจทันที ไม่เร่งให้ใครเป็นในสิ่งที่เขายังไม่พร้อม คนธรรมดาที่น่าดึงดูดเข้าใจว่าทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง จึงไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่คาดหวังเกินไป สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเป็นอิสระ ไม่ถูกบังคับ ความสบายใจที่คนธรรมดาส่งต่อให้ผู้อื่น ไม่ได้เกิดจากการสร้างภาพลักษณ์ แต่เกิดจากท่าทีที่ไม่ตัดสิน การฟังอย่างใส่ใจ ความมั่นคงทางอารมณ์ และการให้พื้นที่ให้คนอื่นเป็นตัวเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนธรรมดาบางคน ถึงมีแรงดึงดูดที่เหนือกว่าเสน่ห์จากรูปลักษณ์ภายนอก ความสบายใจเริ่มจากการไม่ตัดสิน คนธรรมดาที่น่าดึงดูดมักฟังโดยไม่รีบตัดสิน หรือวิจารณ์ทันที สิ่งนี้ช่วยสร้างความปลอดภัยทางจิตใจ ทำให้คนรอบข้างกล้าที่จะพูดความจริง หรือเปิดเผยตัวเอง งานวิจัยพบว่าเมื่อคนรู้สึกว่าตนเองไม่ถูกตัดสิน สมองจะลดการหลั่งคอร์ติซอลซึ่งเกี่ยวกับความเครียดทำให้เกิดความสบายใจโดยอัตโนมัติ การสื่อสารด้วยภาษากายที่อบอุ่น การสบตาอย่างเป็นมิตร น้ำเสียงนุ่ม หรือการพยักหน้าเมื่อฟังก็เป็นสัญญาณว่าฉันสนใจในสิ่งที่คุณพูด สิ่งเหล่านี้กระตุ้นให้สมองอีกฝ่ายหลั่งออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ ผลคือเขาจะรู้สึกผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว ไม่พยายามเหนือกว่าใคร คนที่ทำให้เราสบายใจมักไม่ได้พยายามแข่งขัน หรือแสดงความเหนือกว่าอยู่ตลอดเวลา เขาให้พื้นที่กับคนอื่นได้เปล่งประกาย และไม่ลดคุณค่าของใคร
สาม การใช้ภาษากายที่ผ่อนคลาย น้ำเสียงนุ่ม ท่าทางเปิด Open Posture แล้วรอยยิ้มจริงใจ ทำให้คนอยากเข้ามาใกล้ แม้รูปลักษณ์จะธรรมดา แต่ภาษากายที่อบอุ่น ทำให้พลังของเราน่าดึงดูดยิ่งกว่าเครื่องประดับราคาแพง คนที่ดูธรรมดา แต่กลับมีเสน่ห์เหนือชั้น มักไม่ใช่คนที่โดดเด่นหรือฉูดฉาด แต่เป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ นี่คือพลังทางจิตวิทยาที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ อยากฟัง และอยากเปิดใจ ความสบายใจเริ่มจากการไม่ตัดสิน คนธรรมดาที่น่าดึงดูด มักฟังโดยไม่รีบตัดสินหรือวิจารณ์ทันที สิ่งนี้ช่วยสร้างความปลอดภัยทางจิตใจ ทำให้คนรอบข้างกล้าที่จะพูดความจริงหรือเปิดเผยตัวเอง งานวิจัยพบว่า เมื่อคนรู้สึกว่าตนเองไม่ถูกตัดสิน สมองจะลดการหลั่งคอร์ติซอล ซึ่งเกี่ยวกับความเครียด ทำให้เกิดความสบายใจโดยอัตโนมัติ การสื่อสารด้วยภาษากายที่อบอุ่น การสบตาอย่างเป็นมิตร การพยักหน้าหรือรอยยิ้มเล็กๆ ขณะฟัง ส่งสัญญาณว่าเราให้ความสนใจและเคารพผู้พูด สิ่งเหล่านี้กระตุ้น ออกซิโตซิน ฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ ทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายและเชื่อใจ แม้ไม่มีคำพูดมาก คนที่ใช้ภาษากายแบบนี้จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหมือนถูกเห็นค่าและเข้าใจ ไม่แข่งขันหรือแสดงความเหนือกว่า คนที่สบายใจอยู่ด้วยไม่ได้พยายามทำตัวเด่นหรือเหนือกว่า พวกเขาให้พื้นที่คนอื่นได้เปล่งประกาย และไม่ลดคุณค่าของใคร ในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า egalitarian communication ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกเท่าเทียม และสบายใจในการสื่อสาร ความมั่นคงทางอารมณ์สร้างความสบายใจ การแสดงอารมณ์ที่มั่นคง ไม่หวือหวา ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย ปรากฏการณ์ emotional contagion หรือการแพร่กระจายของอารมณ์ ทำให้ความสงบของคนหนึ่ง ส่งต่อไปยังคนรอบตัว การฟังอย่างมีคุณภาพ ฟังอย่างตั้งใจ ไม่เพียงแค่เงียบ แต่รับรู้ทั้งคำพูดอารมณ์และความรู้สึกเบื้องหลัง คนรอบข้างจะรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ และเกิดความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ในเชิงจิตวิทยา การฟังอย่างมีคุณภาพ เป็นเครื่องมือสร้างความผูกพันที่ทรงพลังกว่าการพูดเก่ง หรือแสดงความรู้ ให้ความอิสระกับคนอื่น คนธรรมดาที่น่าดึงดูดเข้าใจว่า ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง พวกเขาไม่เร่ง ไม่กดดัน หรือคาดหวังเกินไป การให้พื้นที่นี้ทำให้เกิด Autonomy Support ตามทฤษฎี Self Determination Theory ของจิตวิทยา ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและพึงพอใจที่อยู่ใกล้ ความสบายใจเกิดจากการเป็นตัวเอง คนที่ส่งต่อความสบายใจมักไม่พยายามสร้างภาพหรือเล่นบทบาท การแสดงความเป็นธรรมชาติทำให้คนรอบข้างสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมความธรรมดา แต่จริงใจ จึงมีพลังดึงดูดยาวนานกว่าความโดดเด่นชั่วคราว เสน่ห์ไม่ได้อยู่แค่ในคำพูด หรือรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น บ่อยครั้งมันอยู่ในท่าทีและการเคลื่อนไหวของร่างกาย คนที่ดูธรรมดา แต่กลับน่าดึงดูด มักใช้ภาษากายที่ผ่อนคลายเป็นเครื่องมือสื่อสารความมั่นคงและความสบายใจ ให้กับคนรอบตัว นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า non-verbal influence
สี่. ไม่พยายามแข่งขันเพื่อให้เหนือกว่า ในเชิงจิตวิทยา คนที่ไม่แข่งกับใคร แต่โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง จะมีเสน่ห์แบบเงียบๆ เพราะคนรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วไม่กดดัน ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เหนือกว่า ในสังคมที่การแข่งขันและการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติ คนจำนวนมากใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าดีกว่าผู้อื่น แต่บางคนกลับดูธรรมดาและไม่พยายามเหนือกว่าใคร แต่กลับมีเสน่ห์เงียบที่ดึงดูดใจ สิ่งนี้เกิดจากความมั่นคงภายใน และความสามารถในการควบคุมอัตตาทำให้พวกเขาไม่ต้องใช้การชนะหรือแข่งขันเพื่อยืนยันคุณค่า ความมั่นคงทางอารมณ์และอัตตา คนไม่แข่งขันเพื่อตัวเองมักมี ego strength สูง คือมั่นใจในตัวเองโดยไม่ต้องชนะ การควบคุมอัตตาได้ทำให้ไม่รู้สึกถูกคุกคามเมื่อเห็นความสำเร็จของผู้อื่น จิตวิทยาพบว่าผู้มี ego strength สูง มักมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานและสร้างความไว้วางใจได้ง่าย การไม่เปรียบเทียบ เท่ากับการลดความตึงเครียด การแข่งขันทางสังคมเพิ่มความเครียดและสร้างความรู้สึกอิจฉา คนที่ไม่แข่งขันมักหลีกเลี่ยง Social Comparison ซึ่งช่วยลดฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล ผลลัพธ์คือ คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ และอยากอยู่ใกล้บ่อยครั้ง เสน่ห์จากความเป็นกลางและความถ่อมตัว พวกเขามักฟังผู้อื่นด้วยความสนใจ ไม่พยายามเอาชนะทุกบทสนทนา การ egalitarian interaction ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าได้รับความเคารพ และไม่มีการตัดสิน ความถ่อมตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญของเสน่ห์ระยะยาว เพราะมันสร้างความน่าเชื่อถือ และความอบอุ่นใจ พลังการสนับสนุนแทนการเอาชนะ แทนที่จะพยายามเด่น พวกเขาเลือกสนับสนุนและยกย่องผู้อื่น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า pro-social behavior พฤติกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การสร้างความสบายใจโดยไม่แข่งขัน คนที่ไม่แข่งขันมักทำให้คนรอบตัวรู้สึกเป็นตัวเองได้เต็มที่ พวกเขาไม่กดดัน ไม่เร่งให้ใครแสดงหรือทำสิ่งที่เหนือความสามารถ สิ่งนี้ทำให้เกิด psychological safety ความปลอดภัยทางจิตใจ ซึ่งเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น กลไกสมองที่อยู่เบื้องหลัง อะมิกดาลา คนที่ไม่แข่งขันมักมีการตอบสนองต่อภัยคุกคามต่ำ ทำให้ไม่ต้องป้องกันตัวเอง และสร้างบรรยากาศสบาย Prefrontal cortex ควบคุมอัตตาและตัดสินใจแบบมีสติ เลือกโฟกัสที่เป้าหมายและความสุขภายใน ไม่ใช่ความเหนือกว่า Oxytocin release การสนับสนุนผู้อื่นและไม่แข่งขันทำให้เกิดฮอร์โมนเชื่อใจ ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เทคนิคฝึกไม่แข่งขันแต่เพิ่มเสน่ห์ โฟกัสที่เป้าหมายและคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น ฝึกฟังและสนับสนุนผู้อื่น คำชมและความใส่ใจสร้างความสัมพันธ์ สังเกตอัตตา เมื่อคิดอยากเอาชนะ ให้ถามตัวเองว่าจำเป็นไหม ฝึกความถ่อมตัว แสดงความไม่สมบูรณ์แบบได้อย่างมั่นใจ ทำไมสิ่งนี้ถึงน่าดึงดูด สร้างความสบายใจรอบตัว คนอยากอยู่ใกล้เพราะไม่เครียด เสน่ห์ที่ยืนยาว ไม่ต้องอวดหรือแข่งขันก็โดดเด่น แสดงถึงความมั่นใจที่แท้จริง ความมั่นใจแบบไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ คือเสน่ห์ที่ลึกซึ้ง ฉะนั้น คนธรรมดาที่ไม่แข่งขันเพื่อเหนือกว่า ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่เป็นคนที่มั่นคงในตัวเอง มองความสุขและคุณค่าจากภายใน พวกเขาอยู่ด้วยแล้วทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย เป็นตัวเอง และส
ห้า ความสม่ำเสมอของนิสัย คนที่เป็นแบบเดิมทั้งในวันที่ดีและวันที่แย่ แสดงถึงความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนไว้ใจ และมองว่ามีเสน่ห์ในระยะยาว คนที่ดูธรรมดาแต่กลับน่าดึงดูด มักไม่ได้มีความโดดเด่นทางรูปลักษณ์หรือคำพูดที่ฉูดฉาด แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ ความสม่ำเสมอของนิสัยและพฤติกรรม ความสม่ำเสมอไม่เพียงแต่สร้างความน่าเชื่อถือ แต่ยังส่งสัญญาณทางจิตวิทยาว่า ฉันมั่นคงและไว้ใจได้ ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ ความสม่ำเสมอเท่ากับความน่าเชื่อถือ คนที่มีนิสัยสม่ำเสมอทำให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาจะทำในสิ่งที่พูดเสมอ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า behavioral consistency ความสอดคล้องระหว่างคำพูดกับการกระทำ ผลวิจัยพบว่าผู้ที่มีพฤติกรรมสม่ำเสมอจะถูกมองว่า ไว้ใจได้และน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่เปลี่ยนแปลงบ่อย การสื่อสารผ่านความสม่ำเสมอ การตอบสนองต่อผู้อื่นอย่างเป็นระบบ เช่น การทักทาย สายตา น้ำเสียง หรือรอยยิ้ม สิ่งเหล่านี้ส่งสัญญาณว่าเราสามารถคาดเดาและพึ่งพาได้ ทำให้เกิด psychological comfort คนรอบข้างจึงรู้สึกสบายใจและมั่นใจที่จะอยู่ใกล้ ความสม่ำเสมอสร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ เมื่อคนรอบข้างรู้ว่าพฤติกรรมของเราไม่หวือหวาและคาดเดาได้ พวกเขา